สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พาทัวร์จัดให้ วันนี้มาจะพาไป ดูบรรยากาศข้างนอกบ้าน จะพาไปเก็บผลไม้ อืม ชัดเจนกว่าเนาะ ชัดเจนกว่าที่อยู่ในคอมมี บริเวณบ้านพาทัวร์เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ บ้าน หลังคาบ้าน เป็นหลังคาบ้านดูต่ำๆนะ แต่ว่าเป็นบ้านสองชั้น ต้นไม้มันก็เป็นสีเขียวๆนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเป็นสีแดงหมดแล้ว อืม นี่ นี่แหละ บริเวณบ้านของพาทัวร์ เดี๋ยวพาทัวร์จะพาไปตรงนู้นไปเก็บผลไม้กินด้วย อืม อันนี้ก็ทางเข้าไปข้างหลังบ้าน พาทัวร์ก็บ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ก็ ธรรมดาเหมือนบ้านคนอื่นทั่วไปนี่แหละ อืม อยู่กันแบบ เมาะๆแม่ๆอืม ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ หรูหราไม่ได้ มีฐานะอะไรก็ทำงาน หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะพาทัวร์เองก็ทำงานเหมือนกัน อืม เพียงแต่ว่าบ้านอ่ะ มันเราอยู่กันกี่คนเมื่อก่อนเราอยู่กันห้าคน บ้านก็เลยต้องเป็นแบบว่า เหมาะกับอยู่กันกี่คนเขาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าบ้านเรา อยู่กันสี่คนต้องหลังใหญ่หลังเล็กนะเขาจะกะบริเวณบ้าน ว่าคน คนละกี่ตารางวา ก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้น เราจะพามาเก็บไอ้ตรงนี้ก็คือหลังบ้าน เมื่อก่อนก็ตรงนี้ก็จะปลูกถั่วเนี่ย ปีนี้ไม่ได้ปลูกอะไร ตรงนู้นก็ปลูกข้าวโพด ปีนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไร ก็ไปอาศัยอันนั้นก็ที่ที่ โรงกระจกที่ไปเก็บพริกเมื่อวานที่เก็บพริก อันนี้ก็ องุ่นปีนี้ไม่ได้กินลูกเลย ประมาณมีไม่ถึงยี่สิบลูกก็เลย ปล่อยให้นกกินดีกว่า ข้างหลังบ้านก็จะเป็นรกๆนิดนึง ไม่มีอะไร เก็บของที่ตากผ้าเก็บของที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ยทางนี้ วันนี้ก็จะพามาดูผลไม้ ก็ยังมีผลไม้อยู่นะ ทุกคน ว่าคิสเป นี่ มีหนามคิสเป อืมคิสเปนี่มีหนามนะ อืมคิสเปนี่ก็คือเหมือนป้อมเปป้อมเปมันจะเป็นสีแดง อันนี้มันจะเป็นสีดำ ก็ ว่าจะไม่มาเก็บกินหรอก ปีนี้ก็ไม่ได้เก็บกินหรอกอืม เดี๋ยวตั้งตรงไหนเนาะ จะพาทุกคนเก็บกิน มีเยอะมีไม่เยอะนะปีนี้ไม่สวยด้วยอืมเพราะเราไม่ได้ตัดกิ่งมันหรือเปล่า เนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย ที่เห็นนี่ก็มะมะแม่แม่ลูกไม่ ไม่มีลูกสมบูรณ์ นี่ สมไม่สมบูรณ์อันลูกนี้ก็ไม่สมบูรณ์ นี่ โฟกัสมันหน่อยโฟกัสหน่อย นี่ไม่สมบูรณ์ ช่อนี้ก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยทุกคน นี่ไม่สมบูรณ์เลย จะกินไปก็กลัวแย่งนกซะเปล่าๆอันนี้ก็นี่สมบูรณ์ไหมลูกนี้ มีหนามด้วยนะทุกคน เขาก็เอาไปทำแยม ทำแยมทานขนมปังแล้วก็เอาไป ใส่กับโยเกิร์ต ไม่เยอะนะไม่เยอะนะปีนี้ไม่เยอะเลยแทบจะไม่ได้เก็บกินเลยเนี่ยนี่ เนี่ยเพิ่งมา เพิ่งมาดูมันว่ามันมันพอจะมีกินให้กินไหมเนี่ย อืม อืม ไม่พอที่จะที่จะกินน่ะนะพูดแล้วเดี๋ยวไปเก็บกิน ดูมืดๆนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนมืดไหมคะถ้ามืดจะได้ไปไปอีกอีกที่หนึ่ง ถ้ามืดจะได้ไป หันไปทางที่หนึ่ง จะพาทุกคนเก็บเก็บกินนะ ไม่รู้ตั้งไว้ตรงไหน แต่ทางนี้ก็คือดีอยู่เนาะมัน มันสว่างนิดนึง แล้วมันจะอยู่ไหมจะอยู่ไหมจะอยู่ไหม อย่าบอกนะจะพาทุกคนล้ม เพราะว่าบนหญ้ามันคือบนหญ้า ไล่หลอกไม่ล้มหรอกมั้ง มันไม่ค่อยสวยปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม เปรี้ยว มันไม่ค่อยสุก มันมีน้อยถ้ามันมีน้อยก็เหมือนเราแย่งอาหารนกกินอย่างว่าแหละ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีแบบ ลูกสวยๆงามๆหรอกทุกคน อืม ได้มาแค่นี้ พุง <laughs> พุงกับพุง อืม ลมด้วยแล้วก็หนาวด้วย อืมอืม อืม เก็บไว้ให้ทุกใบบ้านพาทัวร์มีเม่นด้วยนะ อืม เก็บไว้ให้เม่นกิน ส่วนลูกแดงๆนี่เปรี้ยว กินมั่ง เพื่อจะได้เป็นวิตามินซี อืม คนขาดวิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ดำดูดำอยู่ลูกหนึ่ง เม็ดหนึ่งดำอยู่เม็ดหนึ่ง ผลไม้ก็คงจะเป็นอันนี้แหละ ที่ว่าเหลือสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวใบไม้ก็ร่วง พอใบไม้ร่วงก็ไม่มีอะไรกินแล้ว อืม พวก อืมอืมอืม รู้ไหมไอ้ที่ ไอ้ที่เคยเห็นไหมไอ้ลูกบ้านเราน่ะเขาเรียกว่าก้ามปูอ่ะ ก้ามปูอ่ะที่เป็นเขียวๆเป็นพวงๆอ่ะ เปรี้ยวๆนี่แหละ เนี่ยไอ้ที่ไม่สุกอ่ะมันเปรี้ยวแบบนั้นเลย อืม อืม ก้ามปูเคยเห็นไหม อืม แล้วเห็ดอะไรขึ้นเนี่ย กินไม่ได้หรอกเห็ดขึ้นในบ้านเห็ดผึ้งก็เคยขึ้นในบ้านเนาะตรงนี้มันเคยเป็นสถานที่ป่าตอนนั้นอืม ไม่ไม่ได้ป่าสงวนนะ เคยเป็นป่าแล้วก็มาทำหมู่บ้าน <laughs> ไม่ว่า เปรี้ยวเปรี้ยว เชื่อไหมทุกคน ว่าพาทัวร์กินส้มไม่เป็นนะ เพิ่ง เพิ่งก็ไม่ได้ว่ากินไม่เป็นคือกินแล้วมันก็ไม่ไม่ชอบแล้วมันก็ไม่กินอีกเลยจนจนตัวเอง ตัวเองท้องนั่นแหละเลยหัดกินบีบจมูกกินด้วยแล้ว เพื่อนแกล้งเอาส้มใส่ปากก่อนที่จะ ที่จะหัดกินให้เป็นเนาะ เป็นไข้เลยนะมันอ้วกเนี่ยมันเหม็นมันอ้วกจนไข้เป็นไข้ขึ้น เหมือนแพ้ก็เลยลองหัดกิน เพื่อที่จะแบบว่าจะได้วิตามินซีจะได้ลูกจะได้ไม่ขาดวิตามินซีเนาะ ไหนได้ลูกก็ขาดเหมือนเดิม ลูกก็ไม่ค่อยมีวิตามินเหมือนกันนี่นี่อุ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ อืม อันนี้กินเพื่อทุกคนนะ ไม่กินหรอกหนอน ถ้ามีหนอนไม่กิน เปรี้ยวๆหมดแล้วเหลือแค่นี้ นอกนั้นก็อยู่ข้างบน ซึ่งให้นกกิน เดี๋ยวลูกนี้แหละสวยงามเก็บไว้ ไป เก้าแล้ว ทำไมมืดๆมาทางนี้กว่ามืดๆเดินถอยหลังดีกว่า อืม เดินธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> ต้องเดินถอยหลังเหมือนพาทัวร์นี่แหละอืม มา แล้วเราก็จบกันตรงนี้นะทุกคนเนาะไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พาทัวร์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบแล้วก็เจอกันคลิปใหม่ รักนะคะบ๊ายบายค่ะ ไม่มีไม่มือมือนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ